อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้ คุณครูขอเสนอกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เรื่องการเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์นะคะ วันนี้คุณครูมีอุปกรณ์อะไรมานำเสนอคะครูมิ้น
ค่ะวันนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์แผ่นป้ายอาชีพค่ะค่ะถ้าเกิดว่านักเรียนไม่มีแผ่นป้ายอาชีพนะคะนักเรียนก็ไปใช้ของเล่นนักเรียนก็ได้นะคะหรือบล็อกไม้นะคะหรือของเล่นอะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะในการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนี้นะคะ จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ คือการจำเท้าอยู่กับที่นะคะ
ค่ะ
ให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะประสาทสัมผัสทางตานะคะ
แล้วก็มือด้วยใช่ไหมคะ
และมือนะคะใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรคะคุณมิ้น การได้ยินใช่ไหมคะการค่ะใช่ค่ะคำสั่งนะคะทำตามกติกานะคะ
ค่ะการฟังนะคะ
ค่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ ค่ะ Are you ready? Are you ready? Yes,
Yes,
we are.
we are.
พร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยนะคะ ค่ะคำสั่งแรกนะคะ เอ็นไปทางซ้าย อุปกรณ์เอ็นไปทางซ้าย อุปกรณ์เอ็นไปทางขวา อุปกรณ์เอ็นไปข้างหน้า อุปกรณ์เอ็นไปข้างหลัง แล้วก็สะบัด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 เลยค่ะสะบัดแรงๆเลยนะคะ แล้วก็หยุด ค่ะนี่นะคะ เป็นการเคลื่อนไหวง่าย ๆนะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถนำกลับไปทำที่บ้านได้นะคะ ค่ะทำกับผู้ปกครองนะคะ สนุกสนานนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณครูขอจบกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเพียงเท่านี้นะคะ
เคลื่อนไหวจังหวะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์